สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หนูพามาหน้าร้านนะคะ ลูกค้าพามาแบบรีวิวสินค้าหน้าร้านนะคะ พี่ๆนี่ จะมารีวิวตัวนี้ค่ะ ลูกค้างานคอลีดมีโอฟีโนนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่แบบว่าอยากเปลี่ยนคอลีดใหม่นะคะ พี่ๆที่ร้านหนูจะมีเป็นงานคอลีดตัวนี้เลยนะคะ ในตะกร้าจะมีเป็นงานคอลีดตัวนี้ตัวเดียวเลยก็คือ งานคอลีดมีโอฟีโนนะคะ ลูกค้าแต่น้องสามารถใส่ได้กับรถทุกรุ่นนะ ใครที่กดสั่งซื้อคาบูแดดคาบูเอ็นโปไปนะคะ หนูแนะนำให้กดสั่งซื้อคอลีดมีโอตัวนี้ไปด้วยนะคะ พี่ๆตัวนี้นะคะบอกเลยว่าราคาหลักสิบนะคะ ลูกค้า ใครงบน้อยงบประหยัดแนะนำจัดตัวนี้ได้เลย ตัวนี้ราคาเพียงแค่ แปดสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะ ในตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือเลยค่ะ เดี๋ยวหนูจะปักคาบูเอ็นโปคาบูแดดไว้ให้ เพื่อพี่ๆท่านใดนะคะ คาบูเก่าคาบูพังคาบูเสีย อยากเปลี่ยนคาบูใหม่นะคะ พร้อมคอลีดหนูแนะนำให้กดไปพร้อมกันได้เลย หนูจะส่งไปให้พร้อมกันลูกค้ารอของหลัง การจะส่งเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง วันเท่านั้นเองนะคะ บอกเลยว่าร้านหนูส่งของไวมากลูกค้าสั่งวันนี้หนูส่งให้เป็นวันพรุ่งนี้เลยนะ บอกเลยว่ารอของไม่นานนะคะ ใครสนใจนะ กดสั่งกันเข้ามาได้เลยจ้า